สวัสดีครับผมคุณครับวันนี้เราอยู่กันแบบ Shoot and Eat Noobs Eat Pool Noob with Friend เริ่มไปกันเลย และนี่ก็คือเสียงในเกมนะครับ เป็นเกมสร้างสรรค์สังคมนั่นเอง แล้วทำไมผมจ่อปืนเข้าหาตัวเอง ผมจ่อปืนเข้าหาตัวเอง โอ้โห เสียงมันจะดังไปไหม นี่ผมเปิดเสียงระดับ1แล้วเนี่ย แถมเสียงของคอมผมก็ลดแล้วด้วย โอ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย บิ๊กนูบหรอ กินหน่อยกัน กินเลย กินเลย โอ้โห ดึงนานด้วย ดึงไม่ออก โอ้โห โคตรซาดิส เสียงโคตรดังด้วยครับ เสียงอย่างดัง ซาดิสไม่พอเสียงดังด้วย เนี่ยผมปรับ1แล้วผมจะปรับยังไงวะ กิน ยำยำยำ แล้วเรากินแล้วเราได้หัวนูบ แล้วเราเอาไปทำอะไรวะ มันอะไรวะเนี่ย นูบร่างหายาก ขอกินหน่อย ขออนุญาตกินด้วย กินด้วย เออ นั่นอะไรอะ ไดมอนด์นูบ เอ้ย กินด้วย ได้อะไรไม่รู้ผมกินไปก่อน กิน โอ้โห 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 เป็นแบบ ออร่า ออร่ามาก ออร่าจับ เออ ดึงเข้าไป ได้เยอะมาก ได้เป็นเหรียญครับ โอ้ มีรถ มีรถ ขับรถหน่อย โอ้ มีนูบิน จะยิงยังไงให้โดนวะนะ บินเร็วด้วยนะ อะไร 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 ติดเลท ซิ่งแล้วครับ มีสนามเด็กเล่น มีแทมโปลีน ผมขับชนได้ไหมวะ ไดมอนด์นูบเหรอ ไดมอนด์ โอ้โห ขับชนแล้ว เออ ไม่เป็นไรเลย ไดมอนด์ อะไร ผมขับไปได้ไหม ฟึบ ติด ไม่มีอะไรครับ โอเค ไปได้ อุ้ย มีรถ ให้ผมโดนรถชนเป็นไงวะ อุ้ย ไดมอนด์นูบ กินด้วย ไดมอนด์นูบ เป็นคนชั้นสูงครับ นูบปกติไม่กิน โอเค โอ้โห กระเด็นไปนู่น อะไรวะเนี่ย สมมติ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นูบตัวเขียว นูบตัวเขียวครับ อะไรวะเนี่ย แฟตนูบ ซอมบี้แฟตนูบ อุ้ย มันโจมตีเราด้วย ลองกินดิ รู้สึกทำไมอยู่ดีมันก็มีซอมบี้ มีซอมบี้นูบมาไล่นูบอีกทีทุกคน และอะไรเนี่ย ขับรถทับอีก เออ ดูขับรถทับ เห็นป่ะทุกคน ซอมบี้นูบมันไปไล่กินนูบปกติอะ คืออะไรวะ ด้วยการครับ เราต้องช่วยโลกนี้ ต้องกอบกู้โลก ตอนนี้หยุดกินนูบก่อน เรามาช่วยแล้วโลก อะไรอะไร อะไรอีซอมบี้อะไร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  อะไรอะไรกินก่อนกินซอมบี้อีกที กินซอมบี้อีกต่อหนึ่ง อึบดึง โอ้ย EP น้อยว่ะกากไม่เอาละ ไม่เอาไม่เอากาก เลิกกินครับ นั่นดูดูดูกระโดดสูงด้วย นี่ไง โอ้นี่ไงแปลงร่าง โอ้โหดูแปลงร่างต่อหน้าต่อตา แปลงร่างออกแปลงร่างออกแปลงร่างอย่าไปแพร่พันธุ์ให้คนอื่นเขาครับ แพร่พันธุ์ให้คนอื่นเขาเอ้าเอ้า แล้วคนกลายเป็นซอมบี้ได้ด้วย อะไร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 คิดว่าตัวเองเก่งเหรอเดินก็ช้า โดนยำยำยำครับอันนี้สรุปอันนี้เป็นคนหรือเป็นซอมบี้วะ เอ้า มันไม่ใช่คนเหรอผมว่ามันเป็นคน เปล่านะผมลองขออนุญาตกิน กินได้ อยากกินหัวขอกินหัวนะเอากินไปแล้ว ยังไงมาอีกแล้ว ขอล่างปกติดิ หัวใหญ่แต่เฮดช็อต เอา แล้วเราไปกินกันเองสรุปเป็นคนเปล่าวะ เนี่ยผมยิงไม่ได้ แต่มันเป็นบอทปะ เอา ไม่มันเป็นคน เอา สรุปนะคืออวตารเดียวกันใช่ไหม โอ้อยากกินอุ้ยถ้าผมให้มันกินเนี่ยเป็นยังไงวะ อยากรู้ทุกคนถ้าผมให้มันกินผมจะเป็นไง แล้วมีบ้านเนี่ยขอไปส่องในบ้านหน่อย ห้องน้ำ private สุดๆครับ จะเข้าไม่ได้เข้าได้ ประตูกำลังเปิดนี่เข้ามาแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ มีหมากรุกด้วย ออกก่อน อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยซอมบี้บุกเข้าบ้าน ขอเรากิน มาดิมาดิ ถ้าผมโดนกินเป็นไงวะ ผมแปลงร่างผมอีโวครับวิวัฒนาการร่างเมกา เอ้าโหกลายเป็นซอมบี้เอ้าซอมบี้ตัวผมเองผมกินตัวเอง ขออนุญาตกินตัวเอง ตอนนี้จัดการก่อน ไม่อุ้ยระเบิดระเบิด ระเบิด โอ้ยให้กินศพตัวเองสงบสุข อะไรอืดอืดไอ้นี่อืดจริงศพเดี๋ยวศพผมก็รีสปอน อะไร แล้วกินศพตัวเองเป็นไงวะ กระชากออกมาครับ ยำยำยำ โอ้โหโหโหเบี้ยวเลยเบี้ยว เกิดอะไรขึ้นโอ้โหสลาย ขออนุญาตดูช็อปครับ ผมมีเงิน185ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่าง ซื้อได้ซื้อได้ออนยอนกับนูเบอร์เกอร์ ซึ่งไม่เอา กินกันรัวๆ อะไร ยิงหมดแล้วครับ ยิงสิ ยิงไม่หมด ยิงให้หมดไม่สนแล้วไม่สนแล้ว แล้วซอมบี้มันมาจากไหนอะในป่าลึกครับดูดิโอ้โห อย่าออกมาจากบ้านรู้ไหมตอนนี้ซอมบี้มันกำลังเพ่นพ่านอย่าไปแพร่เชื้อซอมบี้ ล็อกดาวน์แล้วเห็นไหมล็อกดาวน์แล้วมันล็อกดาวน์แล้ว ถ้า diamond noob มันโดนกินเนี่ยเป็นยังไงวะและนั่นมันใครวะนะ น่าเห็นปะมีโกด้วยโกเหรอโกเหรอเขาน็อกดาวน์กันอยู่ น็อกดาวน์น็อกดาวน์ ได้ยินเสียงอะไรวะอุ้ยอะไรวะน่ะ werewolf โอ้โหโอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โหวิ่งไปแล้ว ตาแดงครับเปิดร่างตาแดง ลองดูทำอะไรลองดูมันทำอะไรมันวิ่งมาหาผมอะไร อย่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อมาแล้วมาแล้วอะไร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  ตามไม่ทันหน่อยกินเลยกินมา เฮ้ยทุกคน น้อง werewolf อึดด้วยโคตรอึด รอพี่แป๊บนึงน้อง เอ้ยขอลองกิน werewolf หน่อย เอา werewolf หนีขึ้นเขาไปเลยครับตอนเช้าแล้วไง น้อง werewolf อย่าเพิ่งไป น้อง werewolf น่าจะไปแล้วครับทุกคนกลับเข้าถ้ำ ครับโอ้โอ้โอ้โคตรไว อะไรวะน้า ตายเลยครับโอ้โห โอ้ วิ่งไวมากแล้วมันตายแล้วครับแล้วผมไม่ได้กินโดนเขากินแย่งหมดแล้ว โอ้ เฮ้ยรอพี่แป๊บนึงเด ไม่น่าจะเหลือซากแล้ว เฮ้ยมาแล้ว ขย้ำหน่อยพุ่งมาอย่างไกล โอ้โห EXP ถล่มทลายมาก กินสิกิน แย่เขากินก่อน เออกินเข้าไป EXP โคตรเยอะโอ้โห มีอีกเหรอ เออมีอีกเหรอเข้าไปถ้ำดิ อะไรเพื่อน ถ้ำไม่ตันด้วยเว้ย เฮ้ยมันลึกมากอ่ะ เนี่ยโคตรลึก มันก็ตันแล้ว จริงมันก็ไม่ได้ลึกขนาดหรอกมันก็แค่นี้แหละ มันแค่ทำให้ผมดูลึกไง จริงแล้วก็ไม่ได้ลึก นั่งรถไปครับ เฮ้ยมีอะไรจรวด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  อะไรวะน่ะ อะไรอะจรวด มันคืออะไรวะ Excalibur ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน แต่ผมตอนนี้ยังทำอะไรกับมันไม่ได้นะ ใครรู้ฝากบอกเลย นะไอตัวบินเนี่ยอยากยิงเอ้ยยิงโดน ยิงโดนยิงโดนแต่น่าจะอืดครับ อุ้ยมันโฉบมา เฮ้ยมันโฉบไปกิน เออตกตกมันตก ล่วงมันล่วง ไปแล้วครับกิน Flying Noob เหมาเหมา เออ Flying Noob อะผมอยากติดปีกได้บ้างอะ เออเขมือบ Flying Noob เขมือบไม่หยุด ยิงคมๆอ่ะ จับงำ โอเคกินเข้าไปครับกินเข้าไป เหมาคนเดียวเขาไม่รู้ ผมแอบสอย Flying Noob เออ ไม่เห็นใคร ยิงไปด้วยได้นะเว้ย เอาติดโอ้ผมยิงไม่คมเลยเพราะเขาหนีไปแหละ อะไรคนละคนก็ยิงได้เหมือนกันแหละ คนเขาหายไปไหนกันหมดคนในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีนะ เขาทำอะไรกันวะตรงนี้มีทางด้วยเพิ่งเห็นผมขับรถไป อุ้ยมีรถถ้าผมให้รถชนจะเป็นไงวะ มีใครรู้ไหม เดี๋ยวผมไปดูดิ เขาหายไปไหนกันหมดทางนี้มีทางอยู่ครับทางไปไหนไม่รู้ครับ เขาไปขับรถเล่นกันเหรอ โอ้ เอ้ยอะไรอ่ะเพิ่งเห็นมืออันดำมืด มืดตื้อ มันคืออะไร มันต้องมีอะไรบ้างทุกคน หรือว่ามันไม่มีอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึง มีคนตัวแดง เนี่ย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน แต่ผมก็ยิงเขาไม่ได้นะ ทำไมเขาขอบแดง เฮ้ย แต่เขายิงแล้วก็กินกันเองอะ เขาว่าไงผมกินได้ไหมอะ เขากินทีเดียวทั้งตัวเลยด้วยครับ ทำไมเขาตัวแดงกันนะ เนี่ยผมกิน ยิงแล้วก็กินคนอื่นได้ ทำไมเขายิงคนอื่นได้วะ เพราะเขาตัวขอบแดงวะเนี่ยน่ะ แต่ผมยิงเขาไม่ได้ คือว่าอะไรเปิด PVP เหรอวะ เดี๋ยวผมแอบกินเขาอะ เนี่ยเขา PVP กันรัวๆเลย <laughs> เขารถตีลังกา แล้วซัดกันครับ ไอ้นี่ก็ยิงไม่โดนเลย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ตอนนี้มีแค่ซอมบี้แพร่พันธุ์ โอ้โห ถ้าผมไปให้โดนรถชนจะเป็นไงวะ โอ้ยมันกินผม มันกินผม แล้วโดนรถชน โหบินเลยตัวยืด โอเคครับ ผมก็ดูแล้วครับว่าโดนรถชนเป็นไง ก็ตายครับอย่างที่คิดไว้ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว พอกันแล้วดีกว่า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอเล่นเทมโพลีนดิ เล่นได้ไหม อู้เล่นได้ กระโดดสูงมาก แล้วคลิปนี้ขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ บ๊ายบาย หมวก น็อกดาวน์ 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 อย่ายิงหมดนะ แต่ไม่กิน ทดสอบครับ ไอ้นั่นไง นั่นล็อก noob ครับ ล็อก noob ไหน ได้ยินเสียงอะไรวะ อุ้ย อะไรวะน่ะ werewolf